สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารัก วันนี้เราเรียนออนแฮนด์วันจันทร์ที่ หก เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันนะคะ เพลง ออกกำลังมือนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วลุกขึ้นมาทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เชิญชวนผู้ปกครองด้วยนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เด็กหลังจากที่เราได้ออกกำลังกายกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราหน่วยเรียนในวันนี้คือบ้านเรือนเคียงกันนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ เรามาฟัง คำคล้องจองกับคุณครูก่อนนะคะ เด็กๆ ท่องไปแล้วเด็กๆไปพูดตามคุณครูด้วยนะคะ นะคะอ่ะบ้านเรือนของพวกเรา ไม่เงียบเหงาเปลี่ยวเอกา มีเพื่อนร่วมชายคา สนทนาปราศัยกัน เราควรมีน้ำใจ รู้จักให้และแบ่งปัน สิ่งของอาหารนั้นแบ่งกันได้ไม่หวงของ รักษา ความสะอาด ช่วยปัดกวาดให้น่ามอง รอบบ้านทุกหลังต้อง สะอาดโล่งโปร่งสบายนะคะเด็กๆ ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนของเราให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังคำคล้องจองไปแล้วนะคะ เด็กๆฝึกด้วยนะคะ ฝึกกับผู้ปกครองนะคะ ทีนี้เรามาดูหน่วยบ้านเรือนเคียงกันในภาพของคุณครูกันนะคะ แล้วบ้านเด็กๆล่ะคะ อยู่ใกล้บ้านใครบ้างคะ รอบๆบริเวณ บ้านเด็กๆมีอะไรบ้างนะคะ เหมือนที่คุณครูหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะเด็กๆอ่า โอ้มาดูของคุณครูกันนะคะ บ้านคุณครูนะคะอ่ามีบ้าน ใกล้ๆบ้านก็จะมีโรงเรียนนะคะ เสร็จแล้วมีโรงเรียนก็จะมีวัดนะคะเด็กๆ เด็กๆอยู่ใกล้วัดหรือเปล่า แล้วทางนู้นก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านของเราอีกนะคะ มีต้นไม้รอบๆบริเวณบ้านของเรานะคะอ่ะมาดูบ้านโซนนี้กันบ้างโอ้บ้านสองชั้นนะคะเด็กๆอ่า อ่านี่บ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านไม้ อ่า อันนี้เป็นตึกนะคะ เป็นตึกเนาะอ่าที่เด็กๆรู้กันบ้านปูนนั่นแหละค่ะ บ้านเป็นตึกนะคะอ่ามาดูโซนนี้ค่ะ บ้านชั้นเดียวนะคะโอ้ยบ้านที่ทันสมัยนะคะ อันนี้ก็บ้านตึกชั้นเดียวนะคะเด็กๆอ่าใกล้เคียงไปอีก บ้านตึกนะคะอ่าชั้นเดียว อ่าทีนี้มาดูด้านบนค่ะ อันนี้ก็บ้านโอ้แต่บ้านแต่ละหลังก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ แล้วก็มีร่มไม้ต้นไม้ร่มรื่นดี สะอาดน่าอยู่จังเลยอ่านะคะ เด็กๆล่ะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆนะคะ สะอาดหรือยัง อย่าลืมนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน เก็บขยะให้ถูกที่นะคะ หลังจากทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมไปล้างมือนะคะ เด็กๆ ช่วงนี้โรคระบาดโควิดเยอะ อย่าลืมหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เด็กๆ เพื่อสุขภาพของเรานะคะอ่าวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ